หลังจากที่เราได้รู้จักและสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ ZEPQUIZ กันแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้การนำข้อคำถามของท่านอื่นๆไปเล่น แล้วก็ลองสร้างคำถามด้วยตนเอง หลังจากนั้นจะไปจำลองตัวเองเป็นนักเรียนในการเข้าเล่นเกม จะสนุกสนานขนาดไหน ตื่นตาตื่นใจมากเท่าไหร่ และได้เรียนรู้อะไรบ้าง ตามกันต่อในคลิปนี้ครับ ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกในเว็บไซต์ ZEPQUIZ กันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังหยุด คลิปนี้เอาไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วลงทะเบียนกันก่อน เพราะว่าถ้าเกิดลงทะเบียนแล้วจะได้รักษาสิทธิ์ในการเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ได้สร้างไม่ได้สร้างค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้การสร้างข้อคำถาม การทดลองเล่นนะครับในเว็บไซต์ ZEPQUIZ จะมีอะไรน่าสนใจแปลกใหม่นะครับ แล้วเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อได้เลย แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยขอนิดเดียว ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคุณครูในประเทศไทยเนี่ยได้มาสร้างชุดของข้อคำถามนะครับ หรือเกมในเว็บไซต์ ZEPQUIZ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่สร้างอย่างเดียวเท่านั้น แต่จำนวนในการส่งให้นักเรียนเล่นเนี่ยก็มากมายพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เบื้องต้นของครูเบนเบนเนี่ยนะครับก็มีการสร้างเมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับจำนวนคนเข้าเล่นเนี่ยก็ถึง 4,274 ครั้งนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกรอง หรือนะครับเลือกตามหมวดหมู่ได้นะครับ นี่ภาษาไทยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม กีฬา ภาษาอังกฤษ Entertainment นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเล่นดูสักอันหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะส่งให้นักเรียนเล่นเนี่ยทำอย่างไรทำง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะนำไปให้นักเรียนเล่นนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกเกมก่อนนะครับ ว่าเราต้องการจะนำเกมไหนไปให้นักเรียนเล่น ในที่นี้ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นคอมพิวเตอร์ป.4 กันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณครูท่านใดลองค้นหาเกมแล้วสนใจเกมไหน ก็กดเข้าไปในเกมนั้นๆได้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบดูว่าเกมที่เรากดเข้าไปดูเนี่ยมีเนื้อหาที่ตรงตามใจหรือเปล่า หรือตรงตามกับวัตถุประสงค์การสอนของเราหรือเปล่านะครับ หรือตรงกับเรื่องที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งเราก็สามารถตรวจสอบทั้งคำถาม ทั้งช้อยแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมด 20 ข้อด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะแชร์ให้กับนักเรียนโดยการกดที่ปุ่มแชร์ หรือจะส่งไปที่ Google Classroom ก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมจะกดที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้สร้างชุดของข้อคำถามเอง เพียงแต่หาเกมของคุณครูท่านอื่นนะครับ ที่เปิดเป็นสาธารณะแล้วให้เข้าถึงและนำไปเล่นได้นะครับ วิธีการเข้ามี 3 แบบด้วยกันนะครับ คือ 1 เลยนักเรียนเข้ามาที่เว็บไซต์ ZEP Quiz นะครับ แล้วทำการป้อนรหัสนะครับ ปุ่มป้อนรหัสจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ เราก็นำรหัสตรงนี้นะครับ ให้กับนักเรียนเนี่ยกรอกลงไปนะครับ หรือถ้าเกิดนักเรียนมีสมาร์ทโฟน iPad Tablet ก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้ได้บนหน้าจอของคุณครู ไม่ว่าจอทีวีหรือโปรเจคเตอร์นะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งวิธีที่ 3 ก็คือการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้นักเรียนที่ Line Facebook Messenger หรือกลุ่มต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยกดเข้ามาเล่น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือ เวลาที่คุณครูส่งให้นักเรียนเล่นเนี่ยนะครับ ให้คุณครูเนี่ยบอกนักเรียนว่า ให้ใช้เบราว์เซอร์เป็น Google Chrome นะครับ เพราะเจ้าตัวระบบของ ZEP Quiz เนี่ยเป็นคนแนะนำเองนะครับว่า Google Chrome ดีที่สุด และเจ๋งที่สุดนะครับ หรือนะครับมีปัญหาน้อยที่สุดในการเล่น เพราะฉะนั้นผมจะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสักหนึ่งคน และใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome ในการเปิดเล่นเกมนะครับ ลองดูครับ โอเคนะครับ ในตอนนี้ผมก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะ หลังจากนั้นก็นำลิงก์มาวางนะครับ นี่เลยแล้วกด Enter 1 ครั้งนะ ก็จะทำการดาวน์โหลดหน้าของเกมขึ้นมานะครับ เวลาที่คุณครูส่งด้วย Messenger หรือ Line เนี่ย บ่อยครั้งนะครับ มันจะเปิดด้วยเบราว์เซอร์ของโปรแกรมนั้นๆ ต้องให้นักเรียนเนี่ยกดที่จุด 3 จุดนะครับ หรือบอกว่านะครับ บอกให้นักเรียนเนี่ยกดเปิดผ่านแอปของ Google Chrome นะครับ โอเค ตรงนี้มันเข้ามาเหมือนว่า ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ มันตั้งชื่อให้เป็นไดโนเสาร์นะตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ อ๋อ นี่ไงนะครับ ก็จะเจอแบบนี้ อุปกรณ์ในการทำหน้าที่แสดงผลนะครับ สมมุติว่ากดเครื่องพิมพ์ แล้วก็ส่งคำขอนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดถูกมันจะเป็นแบบนี้นี่เอง ขออนุญาตกดเต็มจอนะครับ เหมือนว่าเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยไม่เห็นคนอื่นๆ ไม่แน่ใจว่ามันเข้ามาเล่นพร้อมกันเหมือนกับเกมตอบคำถามทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมจำลองตัวเองเป็นนักเรียนแค่คนเดียวในการเข้ามาเท่านั้น โอเค ผมจะลองใช้อีกเบราว์เซอร์หนึ่งในการเปิดเข้ามาดูนะครับ โอเค ลองเปิดเกมเข้ามาดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคลองเปิดดูนะครับมัน loading มันเหมือนว่ามันเลือกตัวการ์ตูนหรือว่าตัวละครให้เลยหรือเปล่านะครับเนี่ย ขออนุญาตลองเช็คดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันบอกว่าถ้าเกิดจะดีที่สุดนะครับ smooth ที่สุดให้ใช้ Google Chrome นะอันนี้ผมจะกดข้ามไปก่อนนะครับ อ๋อมันตั้งชื่อให้เลยนะครับสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็น Mozilla Firefox เนี่ยที่ไม่ใช่ Google Chrome เนี่ยมันจะกระตุกนิดนึงนะอันนี้ตามความรู้สึกนะครับอ๋อเห็นละ แสดงว่าถ้าเกิดนักเรียนเข้ามาหลายคนก็จะเห็นตัวเองเนี่ยแข่งกับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้ในหน้าจอของที่ผมเป็นนักเรียนไดโนเสาร์เนี่ยมีการผ่านข้อแรกไปแล้วมันจะหายไปส่วนนักเรียนอีกคนนึงที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้นะครับก็จะต้องตอบข้อ1ก่อนประตูถึงจะเปิดนะครับในลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาตกดดู ranking นะครับ โอเคอันนี้มันเหมือน ranking ตรงนี้มันน่าจะเป็น ranking ที่เก็บ สถิติของคุณครูท่านนี้ที่สร้างเอาไว้นะ โอเคนะครับน้อยที่สุดเป็น125วินาทีถือค่อนข้างเร็วเลยนะครับ participant โอเคตอนนี้นะครับก็เห็นว่ามีคนเข้ามาร่วมหรือเข้ามาจอยเนี่ย2คนนะ มีคนเข้ามาร่วมเข้ามาจอย2คนนะครับ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้ผมจะลองตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับเวลาเราวิ่งไปชนแล้วมันก็จะขึ้นข้อคำถามมาอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคถ้าเกิดถูกมันก็จะเปิดไปอย่างนี้ผมจะลองตอบผิดสักข้อหนึ่งว่าถ้าเกิดตอบผิดจะเป็นยังไงนะครับข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในการทำงานสมมติว่าผมตอบจอภาพ อ๋อตอบผิดมันก็เปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้คะแนนนั่นเองนะครับผม โอเคลองไปดูนะครับ จอภาพนะครับเกี่ยวกับการแสดงผลนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดคนสร้างเกมเนี่ยอยากให้เกมเนี่ยมันรวดเร็วนะแล้วข้อคำถามมันเป็นแบบ multiple choice เนี่ย1คำถาม4ตัวเลือกและ1คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีปุ่มตรงนี้ก็ได้นะผมว่า เนี่ยนะครับส่งคำตอบเนี่ยแต่การส่งคำตอบอาจจะเป็นแบบเหมือนรอให้เปลี่ยนคำตอบเปลี่ยนใจที่จะตอบข้ออื่นอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ โอเค เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ CPU ตรงนี้ my score นะครับลองกดดูอ๋อนี่มันบอก แบบนี้ด้วยนะน่าสนใจนะครับ บอกว่าถูกข้อไหนผิดข้อไหนนั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเนี่ย โอเคลองไปต่อนะครับ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของฮาร์ดแวร์นะครับลงเคลงไปนะครับ โอเคผมจะลองตอบแบบ มั่วๆแต่ดันถูกเฉยเลยนะครับ ลบข้อมูล จะส่งต่อมาที่พูนได้นะครับ CPU โอเคไป 11 นะครับ อุปกรณ์ส่วนใดของคอมพิวเตอร์เปรียบเสมือนสมองนะครับ โอเคไปนะครับ น่าสนใจนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปทีละข้อ หมายถึงว่านักเรียนเล่นเกมตอบคำถามประเภทของ Kahoot Blooket Quizizz เนี่ยมีการแข่งกันแบบเรียลไทม์นะครับ มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ มีกลไกที่แตกต่างหลากหลายนะ และอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเดินมาพร้อมๆกันเนี่ย คนไหนถึงก่อนนะครับ มันก็น่าจะสนุก เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมนั่งเล่นอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น มันก็อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงข้อสุดท้ายพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ
A few moments later.
โอเคนะครับ ในตอนนี้ผมเดินทางมาถึงข้อที่ 20 หรือข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เข้าไปเลยนะครับ โอเค สมมุติว่าผมลองกดคอมพิวเตอร์สามารถบันทึกข้อมูลได้เหมือนกับสิ่งใดนะครับผมลองเลือกอันนี้ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะมีให้รีวิวด้วยหรือเปล่านะครับ อ๋อ ไม่สามารถกดดูได้เพียงแค่บอกเฉยๆว่า ถูกข้อไหนบ้าง ผิดข้อไหนบ้างนะครับ แล้วก็มี My Score ขึ้นมาตรงนี้My Score ก็จะบอกว่าเราได้กี่ข้อจากทั้งหมดกี่ข้อนะครับ เราถูกกี่ข้อจากทั้งหมดกี่ข้อ ในที่นี้ผมถูก 18 ผิด 2 นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่สามารถเลือกที่จะเล่นซ้ำได้ ลองทำแบบทดสอบอื่นนะครับ อะไรในลักษณะแบบนี้
2,000 years later.
โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ และเมื่อคลิปนี้จบลงแล้ว เชิญชวนคุณครูทุกท่านส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนทั่วจักรวาล ส่วนจะสนุกสนานขนาดไหนนั้น ให้นักเรียนของคุณครูเป็นคนตอบคำถามในข้อนี้นะครับ ลองเลยครับ